ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เก่าพอสมควรและไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา นายอนันต์อัมบานีลูกชายของอภิมหาเศรษฐีชาวอินเดียนายมูเกชอัมบานี ได้เข้าทำพิธีวิวาห์กับแฟนสาว ชื่อรัติกา เมอร์ซานลูกสาวครอบครัวเศรษฐีด้านอุตสาหกรรมยาเป็นงานแต่งชนิดอลังการงานสร้างทุ่มงบไม่อั้น นะฮะมีมูลค่าการจัดงานสูงกว่า ห้าพัน ล้านบาทหลังมีพิธีเฉลิมฉลองแบบสุดเวอร์ วังอลังการมาเป็นเดือนๆมีการจ้างนักร้องดังระดับโลกอย่างริฮานเนอาน่า มาในงานพรีเวดดิ้งของทั้งคู่ที่มีเพื่อนมหาเศรษฐีอย่างเช่นบิลเกตส์และมาร์คซักเคอร์เบิร์กเข้าร่วมและเมื่อช่วงสองเดือนก่อนก็เพิ่งจะพาญาติมิตรเพื่อนสนิทและแขกคนสำคัญไปทริปล่องเรือยอชต์หรูที่หัวเมืองในยุโรปแบบสุดหรูหราโรแมนติกก่อนล่าสุดจะปิดท้ายการฉลองงานแต่งกลางกรุงมุมไบแบบสี่วันสี่คืนจ้างนักร้องดังอย่างเช่นจัสตินบีเบอร์มาแสดงในงานทั้งนี้มีกระแสข่าวลือว่าครอบครัวอัมบานีจ่ายค่าตัวริฮานน่าไปเจ็ดล้านดอลลาร์หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทและจ่ายให้จัสตินบีเบอร์อีก สิบสามจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทในงานแต่งของอนันต์อัมบานีได้เชิญแขกคนดังจากทั่วโลกมาเป็นสักขีพยานในงานนี้ลิสต์รายชื่อแขกมีตั้งแต่พี่น้องคาร์ดาเชียนนิกโจนาสอดีตนายกรัฐมนตรีโทนี่แบลร์และบอริสจอนสันหัวยุ่งของอังกฤษรวมไปถึงคนดังทุกวงการอินเดียรวมทั้งท่านทูตจากหลายประเทศเรียกได้ว่ามาอยู่ร่วมกันในงานนี้ทั้งหมดทุกคนล้วนจัดเต็มแต่งตัวกันแบบอลังการเข้ากับพิธีสุดหรูหราร้องเล่นเต้นรำกันและก็อวยพรคู่บ่าวสาวพร้อมแชร์ภาพในโซเชียลมีเดียแบบสุดสนุกโชว์ความหรูหราฟู่ฟ้าว่ากันว่าเจ้าภาพนั้นได้ให้ของชำร่วยราคาแพงกับแขกแค่เฉพาะบรรดาเพื่อนเจ้าบ่าวทั้งเก้าคนได้รับนาฬิกาแบรนด์หรูออเดมาพีเก้สั่งทำพิเศษราคาเรือนละเจ็ดล้านบาทเป็นของขวัญแล้วท่ามกลางการเริ่มต้นชีวิตคู่มหาเศรษฐีที่เฉลิมฉลองกันแบบสุดๆแน่นอนที่สุดท่านผู้ชมครับก็ต้องมีเสียงกลด่าเช่นกันมาจากชาวบ้านในเมืองมุมไบทั้งหลายที่ออกมาแสดงความไม่พอใจ เพราะทั้งเมืองนั้นวุ่นวายไปด้วยสารพัดแขก วี ไอ พี สนามบินแออัดด้วยเครื่องบินส่วนตัวร่วมไปถึงเจ้าภาพได้จองเครื่องเจ็ตสามลำสำหรับไว้รับรองแขกไว้เดินทางบินไปมาเหล่าตำรวจและบอดี้การ์ดมากมายเพราะต้องระวังรักษาความปลอดภัยแขกคนสำคัญมีรถนำขบวนให้แขกเดินทางไปสถานที่ต่างๆทำให้การจราจรที่สาสากันอยู่แล้วกลายเป็นรถติดแบบวินาศสันตโรแถมยังมีการปิดจองหลายพื้นที่สาธารณะไปทั่วเมืองถนนบางเส้นถูกปิดหลายชั่วโมงต่อวัน คนอินเดียด้วยกันออกออกมาประณามงานแต่งว่าเป็นการอวดรวยสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์โชว์ความเหลือกินเหลือใช้ของตระกูลอัมบานีแถมตอกย้ำให้เห็นถึงความต่างของชนชั้นในสังคมให้เห็นได้อย่างเด่นชัดที่สุดซึ่งนี่เป็นปัญหาใหญ่ของอินเดียมาอย่างเนิ่นนาน สำหรับนายมูเกชอัมบานีวัย หกสิบหก ปีถูกจัดอันดับเป็นมหาเศรษฐีอันดับ สิบ ของโลกและมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเอเชียด้วยมูลค่าทรัพย์สินสูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สี่ ล้านล้านบาทกลุ่มบริษัท Reliance Industries ที่บิดาของเขาก่อตั้งในปี หนึ่งพัน คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ครอบคลุมธุรกิจหลากหลายประเภทตั้งแต่ธุรกิจด้านปิโตรเลียมค้าปลีกสิ่งทอสื่อมวลชนบริการทางการเงินบริการดิจิทัล ไอ ที กิจการโทรคมนาคม ส่วนนายอนันต์อัมบานีนั้นเป็นบุตรชายคนเล็กสุดในบรรดาพี่น้องสามคนซึ่งทั้งหมดล้วนแต่มีชื่อเป็นกรรมการบริหารของกลุ่ม Reliance Industries ด้วยกันทั้งสิ้นเจ้าบ่าววัยวัน ยี่สิบเก้า ปีคนนี้ดูแลกิจการในส่วนของพลังงานได้เป็นหนึ่งในคณะบริหารมูลนิธิ Reliance Foundation ด้วยถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมประเด็นครับท่านผู้ชมการอวดร่ำอวดรวยของมหาเศรษฐีตระกูลอัมบานีนั้นเป็นภาพสะท้อนที่ตอกย้ำให้เห็นถึงช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนในอินเดียที่นับวันยิ่งจะทางห่างกว้างเรื่อยๆเหมือนประเทศไทยเมื่อต้นปีที่แล้ว <coughs> ท่านผู้ชมครับมีผลการศึกษายืนยันถึงความเหลื่อมล้ำของสังคมอินเดียที่แม้เศรษฐกิจจะเติบโตสูงแต่กลับขยายตัวอย่างมากภายใต้การบริหารนายนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีอินเดียซึ่งเพิ่งได้รับการเลือกตั้งเข้ามาเป็นสมัยที่สาม <coughs> โดยในตอนนี้ประชากรอินเดียที่ร่ำรวยที่สุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศกลับครอบครองความมั่งคั่งมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแล้วรัฐบาลอินเดียยังคงต้องแจกจ่ายธัญพืชฟรีให้กับประชาชนมากกว่า แปดร้อย ล้านคนจากทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน นอกจากนี้แล้วประชากรชาวอินเดียอีกหลายสิบล้านคนยังต้องพึ่งพาโครงการจ้างวานแรงจ้างงานราคาแรงขั้นต่ำ หนึ่งร้อย วันของรัฐบาลซึ่งเป็นงานขุดบ่อน้ำสร้างถนนซ่อมหลุมถนนด้วยค่าแรงประมาณ สี่ ดอลลาร์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันเท่านั้น หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ให้ข้อมูลว่าทุกวันนี้ในทุก สามสิบ นาทีในอินเดียจะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นหนึ่งรายในทุกเดือนจะมีมหาเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นหนึ่งรายเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้วเป็นครั้งแรกที่มูเกชอัมบานีติดอันดับมหาเศรษฐีของนิตยสาร Forbes ขณะนั้นอินเดียมีมหาเศรษฐีมากกว่า ยี่สิบ กว่าคนแต่ทุกวันนี้มีมากกว่า สองร้อย คนซึ่งรวมแล้วมหาเศรษฐีอินเดียนี้มีมูลค่าทรัพย์สินรวมกันแล้ว เก้าแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐอินเดียมีมหาเศรษฐีมากอันดับสามของโลกรองจากจีนและสหรัฐส่วนเศรษฐกิจอินเดียก็มี แป ดแสนห้าหมื่น คนขณะที่รายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อปีเมื่อเทียบ จี ดี พี ชาวอินเดียนั้นอยู่เพียง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์เท่านั้นเมื่อเทียบกับชาวจีนที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อปีอยู่ที่กว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อปีชาวจีนสูงกว่าชาวอินเดียถึงห้าเท่า ถ้าท่านผู้ชมยังพอจำได้ผมเคยพูดเปรียบเทียบจีนกับอินเดียไว้แล้วหลายครั้งประเด็นที่ผมพูดคือหนึ่งผมไม่ปฏิเสธว่าอินเดียจะก้าวขึ้นมาเป็นประเทศมหาอำนาจของโลกเพราะทุกวันนี้อินเดียก็เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนแซงจีนไปแล้วสองแต่ผมบอกว่าปัญหาอินเดียซึ่งเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่โตที่สุดในโลกนั้นมันมากมายเต็มไปหมดและแก้ยาก อันเนื่องจากรากฐานทางวัฒนธรรมโดยเฉพาะเรื่องชนชั้นวรรณะ และปัญหาในเรื่องของการกดขี่สตรีและกดขี่ผู้หญิงสามโครงสร้างทางสังคมของอินเดียที่มีประชากรมากระบบชนชั้นวรรณะก็ยังฝังรากลึกระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยเสรีนิยมย่อมจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำต่ำสูงอย่างมากในสังคมที่ยากจะแก้ไขตัวอย่างที่เห็นชัดก็คืองานแต่งงานของคนในตระกูลอัมบานีที่ผมพูดให้ให้ถึงในวันนี้สี่ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงอันนี้ในสังคมอินเดียจะหนักหนาสาหัสขึ้นเรื่อยๆเพราะไม่มีผู้ปกครองที่มีวิสัยทัศน์และมีอำนาจกึ่งเผด็จการอย่างพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน ที่สามารถทุบโต๊ะได้หมด ไม่ว่าธุรกิจใดๆใหญ่แค่ไหนแจ็คมาอาลีบาบาไป่ตู้เทนเซ็นหรือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ไหนแล้วก็แต่ล้วนต้องสยบต้องยอมทั้งหมดเพื่อความปรองดองและความสงบสุขของประชาชนในประเทศแต่ไม่ใช่ในอินเดียซึ่งไม่มีใครทุบโต๊ะและก็ไม่มีวันที่จะทำได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วปัญหาเรื่องช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนในอินเดียนั้นไม่ได้ดีขึ้นและจะเลวลงทุกวันทุกวันทุกวันแล้วถ้ามีเรื่องวุ่นวายขึ้นมาท่านผู้ชมครับ จากจำนวนประชากรอินเดียพันกว่า พันสี่ร้อย ล้านคนนั้นเราจะเห็นวิกฤตที่โกลาหล ขึ้นในประเทศอินเดียอย่างแน่นอนในอนาคตข้างหน้านี้ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม